สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการอัปเดตตัวรถกระบะตอนเดียวก่อนสิ้นปี 2564 นี้ ถ้าเกิดภายในช่วงของก่อนวันหยุดยาว ไม่ได้ไปไหนก็สามารถเข้ามารับชมหรือว่าแวะเวียนมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้นะครับสำหรับภายในเดือนนี้นะครับธันวาคมนี้หลักๆเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีค่าจัดค่าโอนไม่ว่าจะเป็นตัวเพลาเดิมหรือว่าเพลาลอยแบบไหนก็แล้วแต่หรือว่าในตัว 2 รถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ตรงนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนหมดทุกรุ่นนะครับอย่างเช่นที่จอดอยู่ณตรงนี้นะฮะเราก็จะพาคุณลูกค้าพาชมแบบคร่าวๆเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวส่วนของตัวรถแบบเต็มๆตรงนี้อ่านทำคลิปเต็มแล้วไว้ใน YouTube เข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ Isuzu D-Max 3.0 ตัว S ปี 20 พลานุภาพพลิกโลกนะฮะคันนี้เป็นตัวเพลาสร้างเราจะมีทั้งตัวสีเทาดำและก็เป็นตัวสีขาวปี 2020 เหมือนกันนะครับและก็สับตัว REVO นะฮะ 2.8 J พัทเราก็จะมีทั้งตัวเป็นสีเทาดำและก็สีขาวแต่ว่าแตกต่างกันจะมีทั้งที่เป็นแบบเพลาสร้างแหนบ 16 มิลเฟืองท้ายเดิมและก็เพลาลอย TCPY นะครับตรงนี้ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะฮะชอบแบบไหนมาเลือกมาชมกันดูที่ร้านได้เลยนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดในการออกรถก่อนได้นะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับแล้วก็สับตัว Isuzu อีกหนึ่งรุ่นนะฮะโฉม 18 19 3.0 ตัว S นะครับเป็นตัวเพลาลอย TCPY คราวนี้เนี่ยตัวรถคอกเพลาลอยแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะบางคนต้องการเป็นตัวรถเพลาลอยแต่ใส่ตู้ได้ไหมสามารถใส่ได้อ่านก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วก็มีใบวิศวะรองรับให้ด้วยตรงนี้พร้อมจบภายในร้านเดียวแน่นอนนะครับพวกนี้เช่นเดียวกันนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถถ้าเกิดเครดิตดีและฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยถึงก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนตัวแคปครับเราจะมีทั้งที่เป็น Z Edition ตัวแท้ปี 18-19 และก็ตัวที่เป็น Entry นะฮะก็คือเป็นตัว Z โฉม Minor Change นะครับเป็นตัวเพลาลอยเช่นเดียวกันก็จะเป็นตัวเพลาลอยของ TCPY นะครับนี่คือในส่วนของตัวแคปที่เป็นเพลาลอยอันนี้เราก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องตัวการใช้งานไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการเป็นแคปหรือว่าตอนเดียวอันมีให้เลือกครบทั้ง2แบบนะครับคราวนี้ในส่วนของตัวรถพ่วงแบบเพลาเดิมเนี่ยนะครับรถกระบะตอนเดียวที่เป็นเพลาเดิมราคามันจะเริ่มต้นอยู่ที่ 399,000 ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีและไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ตรงนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ทั้ง2แบบนะครับ2อย่างใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยต้องขอเริ่มต้นด้วยอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังร้านนั่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้5ธนาคารหลักๆไม่ว่าจะเป็น CIMB เกียรตินาคินธนชาติกรุงศรีหรือว่าไทยพาณิชย์พร้อมให้คุณลูกค้าได้ ยอดกู้อนุมัติที่เยอะกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะเราเป็น dealer ที่ใหญ่และออกง่ายไม่ยุ่งยาก ลูกค้าไปได้เราบอกไปได้ ลูกค้าไปไม่ได้เราบอกไปไม่ได้ ถ้าเกิดจองมาแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเรายินดีคืนเงินจองเต็มจำนวนเราไม่เคยกินเงินจองลูกค้าแน่นอนนะครับ 1.9 นะฮะปี 16-17 นะครับมีให้เลือกหลายคันด้วยเช่นเดียวกัน ราคาย่อมเยานะครับแล้วก็พลิกโลก 3,000 นะฮะเป็นตัวเพลาเดิมนะฮะปี 2020 ถ้าเกิดเป็นตัวแบบนี้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ warranty ร้านมีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวประเภทแคปเพลาเดิมกันบ้างแล้วนะครับคนต้องการที่เป็นตัวแคปหรือว่าตอนเดียวตรงนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัว REVO จบนะครับแปลงหน้าเป็นตัวปี 2020 นะฮะใส่แม็กจัดทรงใส่ตู้จดทะเบียนลงเล่มให้เสริมนงเสริมแหนบเจ้าล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD ตรงนี้สามารถเลือกได้ตามความชอบตามการใช้งานตาม step ในการใช้งานของแต่ละคนนะครับ 1.9 กันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นตัวสีเทาดำตรงนี้เราก็มีเช่นเดียวกันมีทั้งสีเทาดำและก็สีขาวเป็นตัวปี 2020 warranty ศูนย์เหลือเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเป็นแบบเพลาเดิมหรือเพลาลอยใส่ตู้หรือใส่คอกถ้าเกิดเครดิตดีไม่เสียค่าใช้จ่ายในการออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเสียแค่ตัวเงินดาวอย่างเดียวแต่2อย่างนี้ที่เหมือนกันก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนตัวโปรตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโปรที่ร้อนแรงแล้วก็เป็นโปรที่เด็ดมากๆเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก่อนสิ้นปี 2564 นี้เท่านั้นถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูไว้เป็นตัวรุ่นไหนสำหรับตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือว่าประเภทรถโลจิสติกแบบนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับ